สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดวงชะตาเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดาวพฤหัสดาวเสาร์และราหูจัดเต็มนี่จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะ เพราะว่าดาวใหญ่ทั้งสามดวงเนี่ยย้ายไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ราหูย้ายวันที่ห้า พฤหัสย้ายวันที่สิบสาม และดาวเสาร์ย้ายวันที่สิบเก้า ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พอเข้าสู่เดือนมิถุนายน ดาวใหญ่สามดวงนี้เริ่มทำงานเต็มที่ เหมือนคนย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่อะ เริ่มปรับตัวได้ ปรับตัวได้ก็ออกฤทธิ์ออกเดชกันเต็มที่ รายละเอียดเป็นอย่างไร แล้วก็ยังมีดาวย้ายอีกหลายดวงนะครับ ไปติดตามได้เลยครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีกันย์ ก่อนอื่นต้องชมรูปดวงก่อน รูปดวงคุณดู ดาวเรียงเจ็ดราศีรายระดับ ลัคนาอยู่หลังเรียกขับพลหาร ลัคนาอยู่กลางเรียกคุมพลเข้าต่อการนา ลัคนาอยู่หน้า โห่ร้องกึกก้องชิงชัย ลัคนาราศีกันย์ครับ ได้รูปดวงพิเศษ เขาเรียกว่าดวงจันตรี หรือดวงพระจันทร์ครึ่งซีก บางตำราเรียกมาลายโยก ลัคนาอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็มีผลต่างกัน ดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงผู้นำ เพราะลัคนาอยู่หน้า อยู่หลังอ่ะเขาเรียกขับพล อยู่กลางเขาเรียกคุมพล อยู่หน้าเขาเรียกนำพล นำพล ก็เป็นว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ย หนึ่ง ดวงนี้ถ้าเป็นชายในสมัยโบราณ เขาจะต้องบรรจุไปเป็นทหารหน่วยหน้าหัวหมู่ทะลวงฟัน เพราะดวงชะตาเนี่ยเหมาะแก่การเป็นผู้นำที่วิ่งไปก่อน เนี่ยลัคนามันนำหน้าดาว เหมือนกับเราที่เป็นแม่ทัพ แม่ทัพมีหลายแบบ แบบแรกคือวางแผนบัญชาการอยู่ข้างหลัง ถูกไหม คอยคิดคอยอ่านดูท่าทีทางหนีที่ไล่พวกเสนาธิการ นี่ลักษณะแบบนี้ ลัคนาคุมพลก็คือเป็นจอมทัพใหญ่ ดูทั้งหน้าดูทั้งหลังคอยเป็นคนตัดสินใจสูงสุด ส่วนลัคนานำพลนี่ไม่ต้องคิดมาก จูล่งอ่ะนะ โห่ร้องกึกก้องชิงชัย นี่คือตามข้าพเจ้ามา แล้วก็ลุยไปเลยนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะดวงในเดือนชะตามิถุนายนเนี่ยก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์ก็ได้เวลาที่ต้อง ต่อสู้ โห่ร้องกึกก้องชิงชัย นะชัดเจนนะ อ่ะทีนี้รายละเอียดของดวงดาวที่ยกย้ายจะเป็นอย่างไรก็มากันเลยครับทีละดวงทีละดาว เริ่มต้นที่ดาวพระศุกร์ ดาวการเงิน ดาวการเงิน ยกเข้าสู่ภพมรณะแม่ ทายแบบเบื้องต้น ดาวการเงินมรณะก็ต้องแปลว่าเสียเงินนะจ๊ะ อ่ะอันนี้บอกไว้ก่อน ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีเมษ ไปอยู่ในภพ มรณะ มีมาตรฐานเป็นประ ประก็แปลว่าน้อยแปลว่าเสียเงินแบบไหนเสียน้อย แต่ดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษก็เป็นอุจจาภิมุขด้วย ก็แปลว่าสะดวกสบาย หมายถึง ตำแหน่งนี้มิได้ร้ายจนเกินไป เพราะดาวศุกร์นั้นเข้าบ้านดาวอังคารที่เป็นคู่มิตร เอาเงิน ไปมรณะเข้าใจไหมดาวการเงินไปมรณะคือเงินมันออกจากตัวเราไป แต่ไปแบบชิวๆไม่ได้ไปแบบหนักหนาสาหัสไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ อาจจะมีรายจ่ายประปรายบ้างอันนี้ก็เป็น จังหวะปกติธรรมดา แต่เมื่อไปอยู่บ้านดาวอังคารซึ่งเป็นดาวบ้านคู่มิตรกันเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้เสียหาย เพราะดาวอังคารนั้น ตอนนี้โคจรอยู่ในภพลาภะของท่าน พูดง่ายเสียเงินไปเนี่ยมันจะได้โชคลาภกลับมาเออนะ งั้นดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ไม่ได้เสียหายไม่ได้ร้ายกาจจนเกินไป แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ โดดเด่นดูดีนะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะก็มีเกณฑ์เสียเงิน มีเกณฑ์จ่ายเงิน จ่ายเงินเพื่ออะให้อะไรที่มันยากๆมันผ่านไปได้ จ่ายเงินเบี้ยบ้ายรายทางอ่ะ เข้าใจไหม เออไม่ไม่ใช่ควักเงินก้อนใหญ่แต่มันเหมือนก็ต้องควักบ่อยๆไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดเพื่อความสะดวกอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงนี้ดูดวงเดียวยังตอบไม่ได้ ดูแค่ดาวศุกร์ดวงเดียวก็ต้องบอกไว้ว่าเอ้ยเสียเงินนะ แต่ไม่ได้เสียเยอะ ใช้จ่ายแบบเพื่อความสะดวกสบายใช้จ่ายเพื่อ เบี้ยบ้ายรายทางเพื่อปูทางเพื่อซื้อความสะดวกอะไรสักอย่าง แต่ผลที่ได้รับกลับมามันคือความสำเร็จครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ภพลาภะ หรือไม่ก็เสียไปกับสังคมเพื่อนฝูง กินเที่ยว สนุกสนาน อาจจะเป็นช่วงวันเกิดของเรา หรือเราเป็นเจ้าภาพอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้จ่ายซื้อสังคมซื้อเพื่อนฝูงซื้อโอกาส เบี้ยบ้ายรายทางแต่ มันจะกลับมาเป็นโชคลาภความสำเร็จ ใจปั้มไง เออใจปั้มเหมือนซื้อใจคนอะ และเขาก็ โอกาสความสำเร็จหรืออะไรต่างๆนานาก็มีโอกาสที่จะกลับมาตอบแทนครับเห็นไหมมันจบที่ลาภะมันสวย สบาย ไม่ได้น่ากลัวจนเกินไปนะดาวศุกร์เข้าภพมรณะ ดาวพุธครับดาวประจำตัวของท่านอ่าเห็นไหม ดูแป๊บเดียว ดาวศุกร์เข้าเรือนมรณะสองมิถุนา ส่วนดาวพุธนั้นหนา ก็เข้าเรือนกัมมะ ดาวพุธนั้นคือดาวประจำตัวของท่าน ก็คือตัวตนนั่นแหละ และดาวพุธนั้นก็คือดาวเจ้าเรือนการงานของท่านด้วยเช่นกัน ดาวพุธเมื่อโคจรเข้ามาสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นบ้านของตัวเอง ก่อนอื่นขออธิบาย ชัดๆดาวพุธนั้นมีบ้านสองหลัง หลังหนึ่งคือราศีมิถุนอีกหลังหนึ่งคือราศีกันย์ ฉะนั้นท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกันและชาวลัคนาราศีมิถุนต่างมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวด้วยกันทั้งคู่ ฉะนั้น การที่ดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนเท่ากับเขาก็แฝง มาอยู่ที่ราศีกันด้วยเช่นเดียวกัน และดาวพุธเมื่อเข้าบ้านตัวเองใช่ไหม เข้ามิถุนก็ถือว่าเข้าบ้านตัวเอง เข้ากันก็ถือว่าเข้าบ้านตัวเอง ตรงนี้บอกอะไร ราศีมิถุนเป็นเป็นภพการงานของท่าน ฉะนั้นเมื่อดาวตัวเองกับดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกัน ตีความได้อย่างหนึ่งคือ คุณเป็นคนที่รักงานเอาใจใส่งานมีชีวิตเพื่อการทำงาน ไม่ได้ทำงานตาย เป็นไหม หรือ ชาวลัคนาราศีกันจะมีความถนัดในหน้าที่การงานที่ไม่เหมือนใคร มี specialist มีเทคนิคพิเศษ หรือเป็นคนที่ชอบงาน ที่ทำด้วยตัวเองทั้งหมดไม่ชอบวุ่นวายกับใคร กระบวนการงานตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ทำคนเดียวจบปิดจ็อบ เพราะดาวการงานกับดาวตัวเองเป็นดาวดวงเดียวกันนี่คือเหตุผล ที่ดาวพุธเป็นทั้งดาว ครองราศีมิถุนและราศีกันย์ ฉะนั้น ก่อนอื่นเมื่อดาวพุธเข้าสู่ราศีมิถุนพบการงานก็แปลว่าการงานมั่นคง เห็นไหม จะจ่ายเงินไปบ้างก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ก็ในเมื่อการงานของมันมั่นคงและเมื่อการงานมั่นคงดาวพุธคือดาวประจำตัวก็เท่ากับตัวเองก็ มั่นคง ดาวประจำตัวเข้าสู่เรือนการงานก็แปลว่าตัวเองไปทำงาน หรือได้งานได้โปรเจกต์ เพราะมีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวหลักทรัพย์และดาวคู่ครอง ไปรออยู่แล้วในภพการงาน และเมื่อดาวพุธดาวประจำตัวเข้ามาก็พฤหัสกับองค์พระพุทธา อันนี้ก็เป็นคู่โชคเทวฤทธิ์ เพราะเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่ ดาวสุภเคราะห์แปลว่าดาวที่ให้คุณแบบ สวยงาม ให้คุณแบบนิ่มนวล เข้าใจไหม เหมือนเวลาคนเขาให้ของเราอะ นอกจากเขาให้ของเราแล้วเขายังพูดดีๆกับเราด้วย คือดาวสุภเคราะห์ให้คุณแบบ สะดวกสบายให้คุณแบบอ่อนหวานนิ่มนวล ไม่เหมือนดาวบาปเคราะห์ครับดาวบาปเคราะห์ให้คุณไหมให้คุณแต่ให้คุณแบบไหน รุนแรงกระโชกโคกฮากหรือต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน อ่า เหมือนเวลาเราไปต่อรองอ่ะเขาให้เราแต่เขาให้แบบไง อ่ะเอาไป อ่าแล้วทำไอ้นี่มานะอยากได้ใช่ไหมไปเอาไอ้นี่มาก่อนเดี๋ยวให้ อันนี้คือพวกบาปเคราะห์ แต่ถ้าสุภเคราะห์เนี่ยเอาไปเลยลูกพอไหมครับไม่พอบอกนะเดี๋ยวเพิ่มให้นี่สุภเคราะห์เขาจะให้คุณแบบนี้ และดูสิเป็นดาวคู่สุภเคราะห์ทั้งคู่ครับ แล้วพฤหัสกับพุธเนี่ยก็เป็นคู่โชคเทวฤทธิ์ด้วยก็คือให้คุณสูงให้คุณเรื่องอะไรการงานครับ ชัดเจนและดูดี งั้นเห็นไหม ทิศทาง ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ถึงแม้ว่านั่นแหละเรื่องการเงินมีรายจ่ายอะไรไปบ้างเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่สะเทือนอ่ะ ไม่สะเทือนอ่ะบางคนอาจจะต้องเนี่ยใช้จ่ายในเรื่องงงเรื่องงานเปลี่ยนที่ทำงานใหม่อาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้น อะไรลักษณะแบบนี้ช่วงรอยต่อ บางคนตกงานมา สองสาม เดือน อ่าได้งานใหม่บางทีโอ้โหใช่ไหม เงินเดือนเดือนแรกของที่ใหม่ยังไม่ออกเลยแต่รายจ่ายมันตามมาติดๆแล้วไงบางทีมันก็ต้องมีการใช้จ่ายใช้อะไรไป แต่ก็เพื่อความสำเร็จ อ่ะ ถัดมาครับดาวพระอังคาร ดาวอังคารย้ายเข้าเรือนวินาศเสียหายไหม ตรงจุดนี้ไม่เสีย ไม่เสียเพราะอะไรหนึ่ง ดาวศุกร์เนี่ย ตกมรณะ เห็นไหมมรณะตกวินาศ แปลว่าความเสียหายมันจบ ไอ้ที่ว่าเสียเงินเสียเงินเนี่ยมันจบโอ้ ไม่เกินวันที่หกเองอะ <laughs> เสียเงินเนี่ยเสียวันที่สองเพราะดาวศุกร์ย้ายเข้ามา พอวันที่หกปุ๊บดาวอังคารย้ายเข้าวินาศแปลว่ามันจบแล้ว ไอ้ที่ว่าจ่ายเงิน เบี้ยบ้ายรายทางอะไรเนี่ยดาวอังคารเข้าวินาศจบเลยและที่สำคัญ ดาวเจ้าเรือนมรณะตกวินาศเล็งไปที่ดาวเจ้าเรือนอริ อริมรณะวินาศดาวเสีย แต่พอเสียก็เสียมันชนกันมันเล็งกัน มันกลับกลายเป็นดี ไอ้นี่ก็ ไม่ถูกกับเรา ไอ้นี่ก็คู่แค้นเราไอ้นี่ก็ศัตรูเรา มันไปตีกันเอง พอมันไปตีกันเองแล้วเป็นไงถึงเราไหมไม่ถึง ก็ปล่อยให้มันตีกัน <laughs> นะปล่อยให้มันตีกันเนี่ยอริกับวินาศเนี่ยอริอ่ะดาวเจ้าเรือนมรณะใช่ไหม ไปตีกับดาวเจ้าเรือนอริ เนี่ยชนกันไปเลยแล้วถามเราเกี่ยวอะไรเราไม่เกี่ยวเพราะเราอยู่นี่ นะลัคนาคุณอยู่นี่ อริวินาศก็แปลว่าภัยรีพินาศก็เล็งกันไปสิ แถมไอ้ดาวที่มันเล็งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย มันก็กลายเป็นความหมายที่เขาเรียกว่า ของเสียเจอของเสียมันก็เสียไปมันก็ทิ้งไป มรณะ มรณะอริก็แปลว่า สูญเสียยาก อริมรณะก็แปลว่าศัตรู ล้มหายตายจาก อริวินาศก็ศัตรูแพ้ภัยตัวเอง วินาศอริความเสียหายก็ถูกขัดขวางไม่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเอาความหมายที่ไม่ดีมาชนกันมันกลับกลายเป็นดีสำหรับเรา และมุมดาวมุมเนี้ยใช่เลย เป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกัน เฉียวไปเฉียวมาพ้นโทษโพยภัย อะไรอะไรมันก็เริ่มเปิดทางดีขึ้นจากที่ โดนหนักโดนเต็ม ชัดเจน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยลัคนาราศีกันเป็นราศีที่ซวยที่สุดจริงไหม หกเจ็ด หกแปด ครึ่งเดือนครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่หกเจ็ดยันหกแปด สามสี่เดือนแรกเนี่ยใช่ไหม กันเนี่ยหนักสุด ทายยังไงก็ทายดียาก มุมดาวมันบังคับ อ่ะดาวอลิดาวมรณะดาววินาศเนี่ย โอ้โห ทำมุมแบบ ซัดกันเต็มที่อะครับ เนี่ยแต่ก่อนดาวเสาร์มันอยู่ที่ราศีกุมปุตตะอลิก็แปลว่าลูกน้องหักหลังลูกน้องทำให้ เกิดอุปสรรค ไม่ใช่แค่ลูกน้องอย่างเดียวลูกหลานด้วยสร้างปัญหา ตอนนี้ดาวเสาร์ก็ย้ายหลบไปแล้วเห็นไหม ดาวเจ้าเรือนอริคือราหูมาเล็งรักที่ผ่านมาเละ พินทุบาท แต่ตอนนี้ราหูดาวเจ้าเรือนอริเข้าเกษตร อริก็จบไป แถมมันยังเป็นเล็งกับดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยในช่วงเดือนนี้ มรณะอริอริมรณะ ศัตรูหายหมด ไม่ไงดาวมันย้ายปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยลัคนาราศีกันลัคนาราศีกันเป็นราศีที่พลิกชีวิตที่สุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย คือ มันเหมือนกราฟอะคุณเวลามัน มันลงไปจุด bottom line แล้ว มันก็ต้องดีดขึ้นเป็นปกตินะครับ อ่ะตรงจุดนี้ถือว่าดีไป นะ ถัดมาครับดาวอาทิตย์อ่ะดาวอาทิตย์เนี่ยตัวจริงดาวเจ้าเรือนวินาศ แต่ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าสู่ราศีมิถุน อันนี้ความวินาศไม่เป็นไรละ เพราะหนึ่ง ดาวอาทิตย์ไปเจอดาวคู่มิตรคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนั้นมีตำแหน่งเป็นอุจจวิราช ดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวได้ตำแหน่งราชาโชค อุจจวิราชราชาโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเนี่ยวนกันอยู่แค่นี้สองดวงเนี่ย อุจจวิราชราชาโชค และเป็นคู่มิตรใหญ่ เนี่ยถือว่าเป็นคู่ชู่คู่โชคเทวฤทธิ์ ผิว่าจะดูโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูกับองค์พระเสาลาพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ครับ พฤหัสพุธนี่ก็คู่โชคเทวฤทธิ์คู่นึงแล้วอาทิตย์พฤหัสนี่ก็ คู่โชคคู่โชคเทวฤทธิ์คู่ใหญ่เลยเขาเรียกว่าคู่มิตรใหญ่ เจอกัน ชัดเจนดูดี เนี่ยและอันนี้ก็อุจจวิราชนี่ก็ราชาโชค ความวินาศราชาโชคแปลว่าได้โชคลาภแบบง่ายๆแบบคาดไม่ถึง ในเรื่องงาน เป็นความสำเร็จ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ชัดเจน ดูดี นะชัดเจนและดูดีดาวอาทิตย์เข้ามาตรงนี้ก็สวยเลย จะได้ความสำเร็จหรือโชคลาภหรือเรื่องดีๆอะไรบางอย่างในเรื่องงานอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ชัดเจนงานมาเงินมาสวย อ่าสุดท้ายดาวพุธเป็นไง ชัดเจน confirm ความสำเร็จเพราะดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนลาภะครับ อยู่ในลัคนาราศีกรกฎยี่สิบสามมิถุนา ชัวร์ เห็นไหม ดาวเดินไป ชีวิตก็เดินตาม งานมาก่อนความสำเร็จถูกไหมดาวพุธเข้ามาเนี่ย เจอดาวพฤหัสดาวอาทิตย์เข้ามาเสริมเนี่ยคู่เนี้ย สามดวงสามคู่ชูชื่นเนี่ยสวยงาม งาน ชัดเจนว่าต้องมีความสำเร็จเมื่อมีความสำเร็จแล้วจึงเกิดอะไรลาภผลไงครับ ก็ดาวประจำตัวของท่านเข้าสู่เรือนลาภผลก็แปลว่าตัวเองมีโชค และมีโชคแบบถูกธาตุ เพราะดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ คือถ้าดาวธาตุที่โคจรเข้าราศีแม่ธาตุเนี่ย จะให้คุณ ยิ่งถ้าเกิดว่ามาเป็นคู่นะ อย่างพุธกับศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุกัน พอเป็นดาวคู่ธาตุถ้าดาวพุธดาวศุกร์อยู่ด้วยกันในราศีธาตุน้ำโดยเฉพาะในแม่ธาตุน้ำเนี่ยจะได้ตำแหน่งคู่อสีติธาตุอันนี้จะยิ่งแบบซุปเปอร์เลย อันนั้นคือซุปเปอร์เลย แต่อันนี้มาดวงเดียวก็สวยแล้วเพราะเป็นดาวประจำตัวครับเข้าแม่ธาตุเลยนะ เดินเข้าสู่ราศีแม่ธาตุเลยสวยงามมากนะครับสำหรับชาวลัคนา ราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนี้ ทุกอย่างโอเค เริ่มต้น ดูเหมือนจะ ติดติดขัดขัด แต่ทุกอย่างก็แก้ไขได้ด้วยตัวเอง เพราะดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระพุธเนี่ยเดินดีเห็นไหมสองมิถุนาเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน มั่นคง ยี่สิบสามมิถุนาก็ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎความสำเร็จ ดาวตัวเองดีไว้ก่อนดาวอื่นจะอยู่ในมุมสวยไม่สวยก็ว่ากันไป แต่อย่างที่บอกทบทวนอีกครั้งเรื่องดาวใหญ่สามดวง พฤหัสเสาร์ราหูเนี่ยจัดเต็ม ราหูเข้าเรือนอริอริเป็นเกษตรไปว่าอริหมดไป อุปสรรคหมดไปปัญหาแก้สำเร็จหรือการแข่งขันสอบ ช่วงชิงต่อสู้จะได้รับความสำเร็จ ราหูปีนี้ มาดีครับ ปีหกเจ็ดจัดเต็มเลย ใจร้ายมากกับชาวลัคนาราศีกัน แต่ปีนี้ราหู มันก็ร้ายเหมือนเดิมแหละแต่ มันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว มันไปจัดการ ศัตรูเราแทน ดาวพฤหัสชัดเจนครับ หลักทรัพย์และคู่ครองมาอยู่ในเรือนการงานก็สวยอะครับท่าน ความสำเร็จเรื่องงานมาแล้ว และทั้งปีนะไม่ใช่แค่เดือนนี้ ส่วนดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะมาเล็งลักโอเคพินทุบาท มันแปลว่าคุณจะต้องมีความอึดอัด ภาระ พินทุบาทคือเสาเล็งเนี่ยคือภาระอึดอัด ทำอะไรไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ ต้องยอมรับ แต่ดาวเสาร์สำหรับชาวลัคนาราศีกันนั้น เมื่อโคจรเข้ามาอยู่ในภพที่เจ็ดหรือภพปัตตนิของดวงชะตานั้นจะได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ ชัดเจนดูดีแปลว่าให้คุณครับ แสดงว่า ภาระอันนี้ ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆแต่ดาวเสาร์มันเป็นดาวใหญ่เป็นดาวหนักเป็นดาวช้าเป็นดาวภาระเป็นดาวแห่งความอึดอัดความทุกข์ ภาระนี้จะทำให้มันเกิดอุดมเกณฑ์ก็คือความสำเร็จสมหวัง แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชร ง่ายๆเลย เพราะเป็นปีที่คุณจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะ ไอ้ราหูเป็นอลิเขาเรียกราหูขันธพลคือราหูมันช่วยปราบหมด ราหูไม่ไม่ใช่คนดีสำหรับเราแต่ราหูในปีนี้ มันไปช่วยจัดการ ใช่ไหม ศัตรูเยอะไง ฉะนั้นศัตรูตีกันเองก็จบสบายเรารอด สวย นะอ่ะฝากกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งครับถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้เลยเลยนะครับ ดวงชะตาเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีกันย์ครับพฤหัสเสาร์ราหูจัดเต็มโชคดีมาแล้วขอให้ทุกท่าน มีสติและมีสตังค์ในเดือนมิถุนายนนี้ครับเฮงปังรวยครับสวัสดีครับ